เรียกว่าเป็นประเด็นที่เว้าฮอดเว้าถึงกันหลายพ่อใหญ่เกี่ยวกับกรณีนี่ล่ะพี่น้องการเปิดการปิดฤดูกาลของวงหมอลำนี่ล่ะ
อืม
ล่าสุดเป็นจังใดเมื่อวานนี่
เว้าข่าวนี่แล้ว
ข่าวใด
หน่อย
อีหยังจังใด
เว้าข่าวนี่แล้ว
อ่า
ถือว่างานนี้พี่น้อง
จังใด
สร้างส้นสร้าง
สร้างส้นสร้างแนวใด
ยักษ์ชนยักษ์
แนวใดอีก
หมอรำสองคณะใหญ่เบอร์ต้นๆของเมืองไทย
ไป อย่าบอกว่าไปเล่นสนามเดียวกันอีกเด้อ
บอบอบอ
แนวใดอีก
อันนั้นมันปฐมกับระเบียบ อันนี้พี่น้องบัดที่นี่
จังใด
ปิดฤดูกาล
อืม
วันเดียวกัน
ปิดฤดูกาลวันเดียวกัน
นั่น แมน
อ้าว บาทนี่
นั่นก็คือ ประถมบันเทิงศิลป์ของคุณพ่อดาบสอ
ค่ะ
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมนินทร์หลายๆคนบอกว่าเอ้ามันสิเป็นหยังแต่ว่าอย่าลืมพี่น้องสองคณะนี้ถ้าสิบอกไปแล้วอยู่บ่ไกลกันเด้
ค่ะ
ห่างกันไม่กี่กิโลเอง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างสาวน้อยอยู่อ่าบ้านแพงอ่าอยู่บ้านแพงเนาะเอออยู่โกสุมพิสัย
ค่ะ
แล้วประถมบันเทิงศิลป์อยู่ตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อืม
ห่างกันบ่ไกลพี่น้องห่างกันบ่ไกลแล้วหลังจากเรื่องนี้เนาะพี่น้องต้นสายปลายเหตุมันมาจังใดบอสโจบอสโจพี่น้อง
ค่ะ อ่าเริ่ม
บอสโจได้โพสต์
ค่ะ
อ่าโพสต์ว่าจังใดตีเสาร์ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้
ค่ะ
ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันเกิดผมแจกไข่ไก่หนึ่งแสนฟองแล้วก็สิแจกให้คนละสิบแปดฟอง
อืม
อ่าผมสิแจกเวลาหนึ่งทุ่มที่หน้าประตูมารับฟรีได้เลยครับอยากให้อยากแจกอยากมอบสิ่งดีๆครับวาสันวาอ้าวพอตะโพจังซี่ปึ๊บแมนบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าบ่โจกับบ่ฮู้ดอก
ค่ะ
เออว่าสิปิดตรงกับผู้ใดแต่ว่าวันเกิดเพิ่นน่ะนะ
อืม
พอแต่แต่ได้ข้าวเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
แนวใดพ่อใหญ่
พอดาบสอแห่งปฐมบันเทิงศิลป์
ว่าจั่งใดบัดทีนี้
ออกมาโพสต์คือกัน
ค่ะ
เออประถมประกาศปิดฤดูกาลตั้งโดนแล้ว
อืม
ว่าสิเปิดนี่ยี่สิบเก้ากันยา
อืม
ปิดยี่สิบเก้ามิถุนาหกเจ็ด
เอา ตรงกันกับบอสโจบัดนี้อืม
เออ บอสโจสาวน้อยคือสิมาปิดมือเดียวกันเนาะบาทนี่เอามือไม่ได้บอขับบอสพะนะ
เอามือไม้ได้บ่ครับบอสแม่นบ่
เออ
อ้าวยังบ่พอพี่น้องสำหรับพ่อดาบสอเนาะแห่งประถมบันเทิงศิลป์เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อีกพี่น้อง
อืม อืม
มือเปิดมือปิด ถือว่าเป็นมือสำคัญเพิ่นว่า
อืม
ครูบาอาจารย์กำหนดบ่เคยเลื่อนบ่เคยย้ายจักเทื่อครับ วันเกิดบอสโจ เคยเลื่อนจัดวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอยู่หน้าเพิ่นว่า
อืม
อ่าแล้วแต่ปีอยู่หน้าเพิ่นว่าประมาณนี้เนาะอืมแล้วเป็นจังใดล่ะบัดนี้บอสโจว่าจังใด
อืม เออ
พ่อดาบสอเพิ่นว่า
อืม
ผมปิดวงแทบทุกปียี่สิบเก้าถ้าบ่ยี่สิบเก้าก็สามสิบมิถุนา
อืม
วันเกิดผมทุกปีเด้พอเสียผมเฮ็ดจังใดน้อบัดนี้อีพอบัดนี้เพิ่นว่า
อืม
แล้วล่าสุดเป็นจังใด จนได้โทรหาอีพอบัดนี้เพิ่นว่าบอสโจได้ออกมาโพสต์คล้ายวันเกิดผมปิดวงจัดแบบนี้ทุกปีครับอ้าว
อืม อืม
เป็นจังใดพี่น้อง
อืม จนได้โทรหา
จนได้โทรหาอันนี้ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะว่าสรุปว่าผู้ใดสิมีการเลื่อนการย้ายบ่หรือว่าจะยังเป็นยี่สิบเก้ามิถุนาปิดฤดูกาลคือเก่าบ่
เออ อืม
สำหรับมือปิดฤดูกาลคือคุณพ่อดาบสอนั่นละเพิ่นเว้าไว้คือว่าเป็นมือที่ที่หลายที่สำคัญของวงหมอลำ
อืม
ครูบาอาจารย์เพิ่นในทางของหมอลำเพิ่นอาจสิมีการกำหนดมือกำหนดเว้นไว้แล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นแต่ในส่วนของ เอฟ ซี แฟนคลับของวงหมอลำบาทที่นี่เป็นจังใดมือปิดฤดูกาลถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญ
สำคัญ
สำคัญแนวใดเป็นการไปแสดงความหักแม่นบ่พ่อใหญ่
<coughs> อืม
เป็นการไปแสดงความหักคือว่าอาลัยอาวรณ์เด้บัดนี้
เด้อ
อ่าพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบสิบ่ได้พ้อกันอีกโดนจังสิแหม
เออ
หลายคนก็อยากไปให้กำลังใจนำมาไล่ไปมอบให้ด้านหน้าเวทีแม่นบ่ล่ะมันสิบ่ได้พ้อกันโดน
เออ เออ
แล้วบัดที่นี่อ่า เอฟ ซี แฟนคลับของวงของหมอลำแต่ละวงนี่คือว่าคือจังเจ้าจังสิแหม่พ่อใหญ่
อืม
อาจจะเป็น เอฟ ซี ของประถมอาจจะเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยสิไปจังใดล่ะบัดนี้
อืม
แม่นบ่
สิไปจั่งใด
อ่าสาว่าบ่ถ้าว่าบ่สำคัญบ่แม่นเด้สำหรับ
อืม
เอฟ ซี สายหมอลำเนาะ
อืม
อยากไปให้กำลังใจอยากไปให้กำลังใจสาวน้อยกะเสียดายประถมอยากไปให้กำลังใจประถมกะเสียดายสาวน้อยจังสิเอา
อืม แต่ว่าเนาะ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
หลาย ๆคนบอกว่ามื้อปิดมื้อเปิดฤดูกาลนี่
แม่นบ่ แนวใดอีก ค่ะ
ถือว่าเป็นมื้อรวบรวมเอาความปัง
ค่ะ
เออ คือว่ามื้อนี้ล่ะรวยแท้ มื้อปิดมื้อเปิดนี่รวยแท้ เพราะว่าหยังติ
ค่ะ
คล้าย ๆ กับเป็น คือจั่งเด็กน้อยเรียนจบแหมสิจากกันน่ะแหมเออ
อืม
เขียนเต็มเสื้อเต็มผ้านั่น
ค่ะ
คือกัน หมอลำสิปิดฤดูกาล เอฟ ซี แฟนคลับก็หลั่งไหล บ่ว่าสิเป็นมาลัย
ค่ะ
เห็นบ่ บาง บางวงมาลัยจะแม่นจักล้าน จั่งซี้แหม
ถ้าเทียบไปแล้ว
เออ
อ่าถ้าเทียบไปแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นลูกหลานเนาะเรียนหนังสือก็คือจบหลักสูตรไหม
อืม อืม
สิบปิดเทอมยังสี่แม่นบ่หรือว่าคือจังเรียนจบจังสี่แหม
อืม อืม
เรียนจบเพื่อที่จะทำการซ้อมแล้วก็เปิดฤดูกาลก็สิได้พ้อกับอีกบทบาทใหม่แล้วก่อนร้องก่อนลำใหม่แล้วจังสี่แหม
แม่น สิบ่เห็นกันโดน
เออสิบ่เห็นกันโดนบางคนก็อยากไปให้กำลังใจคือจังลูกเฮาเรียนจบปริญญาตรีจังซี่แม่นบ่
เออ เออ
อยากไปให้กำลังใจอยากเอ่อเอาช่อดอกไม้ไปให้อยากเอามาลัยไปให้จังซี่แหม
อืม แม่น อืม แล้วว่ากันว่าหมอลำก็ปิดปีละเที่ย
ค่ะ
<laughs> บัดทีนี้ถือว่าเป็นมื้อหมานติล่ะบัดนี้ มื้อหมาน หมานทางใดแน่
อืม
หนึ่งระพวงมาลัย
ค่ะ อืม
สอง พี่น้อง ราคาบัตรเข้าประตู
ค่ะ
เออซึ่งว่ากันว่ามาจากทั่วสารทิศเลยล่ะ เอฟ ซี นี่
ค่ะ
เออแล้วยังมีปีกย่อยอีกไม่ว่าสิเป็นรายได้จากการไลฟ์สด
ค่ะ
อ่าขายของ
ค่ะ
ขายอย่างขายเสื้อ
ค่ะ
เออเสื้อเพิ่นเฮ็ดปีละปีปีปีละอันปีละไอปีละชุด หมายถึงว่าเสื้อของวงนี้วงนี้คือจังสาวน้อยนี่
ค่ะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเพิ่นขายเสื้อบ่ได้หน่อยเด้
อืม
แล้วปีหน้าก็สิเปลี่ยนรูปแบบใหม่เออจังซี่แหมนั่นล่ะบัดที่นี่ก็เลยว่าเฮ้ยมันเป็นไดคือสิมาทับกันแท้จังซี่นะคือว่า
อืม
คล้ายๆกับ เอฟ ซี กับ
ค่ะ
คันคันแม่นปิดคนละมือ เอฟ ซี อาจสิมาหลายคนนี่บ่จังซี่แต่ว่าอันนี้สำหรับ เอฟ ซี
ค่ะ
อ่าที่มีใจเป็นสอง
ค่ะ
หมายถึงว่าเออปฐมข่อยก็ฮักเว้ย
อืม
เออสาวน้อยข่อยก็ฮักจักสิไปไสอยู่ใกล้ไสไปหันแล้วเว้ยจังซี่แต่ว่าที่จริงแล้ว
อืม
เอฟ ซี แต่ละคณะก็สิมีของไผของมัน
ค่ะ
เออหลักๆเออคืออย่าง เอฟ ซี สาวน้อยจังซี่เออก็อาจสิโฟกัสไปที่สาวน้อยอืมหรือว่าคนละมือก็อาจสิบ่ไปปฐมหรือว่าสิไปเออหรือว่าอยากไปเบิ่งหมอลำซื่อๆก็ได้จังซี่นะมันเลยหลากหลายปัจจัยบัดที่นี่ก็เลยโต้เถียงกันซื่อๆดอก
แต่ว่าสรุปว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ออกมาสรุปแม่นบ่พ่อใหญ่ว่าหลังจากที่บอสโจมีการยกหูโทรศัพท์ไปหาคุณพ่อดาบสอนี่สิจั่งใด
แต่ว่า อืม อืม
บ่ทันได้มีการการออกมาบอกกับ เอฟ ซี แฟนคลับอีกเนาะว่าไผสิเลื่อนหรือว่าบ่เลื่อน
ว่าไผสิเลื่อนบ่ติ หรือสิปักหลักคือเก่า
ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้วมันก็บ่ไกลกันอีหลีนั่นล่ะพารับกับอันบ้านแพงบ่ไกลกันพี่น้องโกสุมพิสัยมันหย่อนสิเข้าไปสารอันขอนแก่นแล้วเด้
ค่ะ บางเทื่อบ่แม่นเฉพาะ
แม่นบ่ล่ะ
เอฟ ซี ของหมอลำเท่านั้นเนาะคือจังศิลปินจังซี่แหม
อืม
อ่าศิลปินของสาวน้อย
อืม
ปฐมปิดฤดูกาลบ่จังซี่แหมไปให้กำลังใจหมู่พวกกันนะจังซี่แหมสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลบ่ศิลปินของปฐมไปให้กำลังใจหมู่พวกจังนะกันนะจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
แม่นบ่ล่ะคือว่าเป็นเพื่อนเป็นพ้องเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม แต่ว่าเรื่องนี้เชื่อว่าบ่กระทบหลายปานใดดอก หรือว่าอันนี้ก็สิเป็นคอนเทนต์เพิ่นซื่อๆก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เอาอีหลีเออที่เว้าๆกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอ้า
ค่ะ
ก็ว่ากันไปแต่ว่าสำหรับความคิดผมเออบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเลื่อนบ่เลื่อน แต่ว่าสำหรับความคิดผมผมว่าไม่น่าจะเลื่อน เพราะว่ามันได้มันมีการวางแผนแล้วก็บอกออกไปหลายแล้ว แต่ละคนจังซี่นะ
ค่ะ
อ่าคือจังบ่โจจังซี่คันเพิ่นได้ยืนยันว่าสิปิดมื้อนี้เออเพิ่นอาจสิบ่ได้มีเจตนาดอกเออเพิ่นอาจสิบ่ได้มีเจตนาแต่ว่าทุกๆอย่างมันอาจจะลงตัววันนี้เออถึงวันเกิดพร้อมจังซี่ก็เลยเออเอาซะจังซี่นะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตรงกันกับบ่เป็นหยังพอเออเป็นกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม
ค่ะ อ้าว
อ้าวสำหรับเรื่องนี้ก็ติดตามตามติดกันต่อพี่น้องเออเชื่อว่าบ่เป็นเรื่องไงไม่ใช่เรื่องใหญ่
ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นหมอลำคณะใหญ่ส้นกันอย่าไปคืนจังหลายพอดาบสอก็ได้แต่ถ้าปฐมกับระเบียบล่ำเทิงเวทีเดียวกันก็ล่ำมาแล้วตัวแล่นห้านนั่นแล่นห้านนี่ก็แล่นล่ำมาแล้วตัว มันสิเป็นหยัง เอาสำหรับมื้อนี้เขาจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนีเป็นกำลังใจให้หมอรองหมอลำพี่น้องช่วงนี้ว่ากันว่าหมอลำฟีเวอร์เออกะดีใจนำเออ ดีใจนำภูมิใจนำพี่น้อง เพราะว่าช่วงโควิดโอ้ยลำบากอีหลีหลายๆคนเอาโตเกือบบ่รอดเนาะ
ค่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไป แต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ